อดีตชาติของหญิงสาวตามเดือนเกิดที่สะท้อนบุคลิกและพลังจากอดีตสู่ปัจจุบัน เดือนมกราคม อดีตชาติ ขุนนางหญิงหรือนางในวัง ที่เปี่ยมด้วยบารมีและสติปัญญา เครื่องแต่งกาย ชุดกิโมโนไหมแท้ หรือตรัสทองคำฝังลาย แสดงถึงความสูงศักดิ์และความภูมิฐาน เป็นคน มีความรับผิดชอบเรื่องใหญ่ในชีวิตเสมอ แต่หากเลือกถูกทางชีวิตจะรุ่งโรจน์ เดือนกุมภาพันธ์ อดีตชาติ ศิลปิน หรือนักดนตรีหญิง ผู้มีพรสวรรค์และจินตนาการล้ำลึก เครื่องแต่งกายชุดราตรีบางเบา พร้อมผ้าคลุมโปร่งแสง แสดงถึงความอ่อนโยน และความลึกลับน่าค้นหา มีพรสวรรค์สูง แต่บางครั้งอารมณ์อ่อนไหวเกินไป เดือนมีนาคม อดีตชาติฤๅษีหญิง หรือหมอดูพเนจร ผู้มีญาณสัมผัสที่ลึกซึ้ง เครื่องแต่งกาย ชุดคลุมยาวแบบนักบวช หรือเสื้อคลุมขนนกศักดิ์สิทธิ์ แสดงถึงพลังจิตและความลึกลับ เป็นคนที่มีเซนส์แรง แต่บางครั้งดึงดูดเรื่องลี้ลับที่ควรระวัง เดือนเมษายน นักรบหญิง หรือราชินีนักสู้ที่ไม่เคยเกรงกลัวต่ออุปสรรค เครื่องแต่งกาย ชุดเกราะประดับเพชร หรือเสื้อคลุมหนังสัตว์สะท้อนความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำ ชีวิตต้องเจออุปสรรคเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเอง เดือนพฤษภาคม อดีตชาติ แม่ค้า หรือนักธุรกิจหญิงที่ฉลาดหลักแหลม เครื่องแต่งกาย ชุดผ้าไหมพรมสีสด หรือเสื้อคลุมขนสัตว์สื่อ ถึงความมั่นคงและความมั่งคั่ง มีโอกาสร่ำรวย แต่ต้องระวังเรื่องความเครียดเกี่ยวกับเงิน เดือนมิถุนายน อดีตชาติ แม่ชี หรือหญิงนักบุญ ที่อุทิศตนเพื่อผู้อื่น เครื่องแต่งกาย ชุดผ้าฝ้ายสีขาว หรือชุดคลุมยาวที่เรียบง่าย สะท้อนความบริสุทธิ์และความเมตตา มักคิดถึงผู้อื่นก่อนตัวเอง อาจโดนเอาเปรียบได้ ใครเกิดเดือนไหน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วแชร์ออกไป ให้พลังแห่งอดีตส่งผลดีสู่ปัจจุบัน